สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
และพวกหนูจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามพวกหนูเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ
ค่ะพอเข้ามาด้านในนะคะ สิ่งแรกที่เราจะพบเลยก็คือ อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยค่ะ ซึ่งครูบาศรีวิชัยนะคะ เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์มาจำนวน สิบสาม ปีค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพระวิหารหลวงที่ครูบาศรีวิชัยเป็นผู้สร้างขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าพระวิหารหลวงจะเป็นยังไงค่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้ขอให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะ
ในพระวิหารหลวงแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสรรเพชญ์หรือหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ของวัดพระสิงห์ค่ะ ซึ่งทุกท่านสามารถเข้ามากราบไหว้และขอพรพระศรีสรรเพชญ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านค่ะ เราจะพาทุกท่านไปชมสถานที่ต่อไปกันค่ะ
ครับในพระวิหารลายคำนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิงค์ครับ
ซึ่งพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ ในพระวิหารลายคำนะครับนอกจากจะมีพระพุทธสิหิงค์แล้วนะครับก็ยังมีจิตรกรรมฝาผนังอันทรงคุณค่าด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกันค่ะ
ครับที่เราอยู่กันตอนนี้นะครับก็จะเป็นพระอุโบสถสองสงฆ์ครับทำไมถึงเรียกว่าพระอุโบสถสองสงฆ์ครับ
เพราะว่าที่นี่นะคะมีทางเข้าสองฝั่งค่ะ ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นด้วย ฝั่งทิศเหนือฟากนู้นนะคะ จะเป็นฟากของพระภิกษุสงฆ์ค่ะ และฝั่งทิศใต้ตรงนี้จะเป็นของพระภิกษุณีค่ะ
ทางทิศใต้ตรงนี้นะครับเราจะเห็นเป็นอ่าพระเกจิชื่อดังของประเทศไทยนะครับส่วนทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดพระสิงห์ครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ
ค่ะ และด้านหลังนี้นะคะจะเป็นพระวิหารหลวงพ่อทันใจค่ะ ซึ่งหลวงพ่อทันใจเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ของวัดพระสิงห์เลยค่ะ และสาเหตุที่เรียกว่าหลวงพ่อทันใจนะคะ เพราะว่ามีผู้คนมากมายมาขอพรค่ะ และพรนั้นสำเร็จดังปรารถนาค่ะ
พระธาตุหลวงวัดพระสิงห์นะคะ เป็นองค์สีทองเหลืองอร่ามเด่นสง่าเลยค่ะ อยู่ที่ไหนเห็นมาก็คือรู้เลยว่าเป็นวัดพระสิงห์ ที่นี่ยังเป็นพระธาตุประจำปีของคนเกิดปีมะโรง หรือที่เราเรียกว่างูใหญ่กันด้วยนะคะ ใครมาเชียงใหม่หรือมาวัดพระสิงห์เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยที่จะมากราบไหว้พระธาตุหลวงค่ะ จบไปแล้วค่ะกับการพาชมบรรยากาศภายในวัดแบบคร่าวๆสำหรับใครที่อยากมาศึกษามาทำบุญก็สามารถมาได้นะคะ เพราะที่วัดเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองมาง่ายมาสะดวกสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกหนูผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ